ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพาไปชมเส้นทางนะครับที่ ไปชมพื้นที่นะครับที่ต้องการจะขายนะครับ เนื้อที่ ห้า ไร่นะครับ อาตอนนี้นะครับบัตรขับรถอยู่ที่ตลาดขุนวิชัยนะครับ แล้วที่ดินที่ต้องการจะขายก็เข้าจากตลาด ขุนวิชัยตรงเนี้ยนะครับ นี่นะครับตลาดขุนวิชัยนะครับ เป็นตลาดทุกวันนะครับ เช้าและเย็นนะครับ แล้วก็ ถนน นะครับ ถนนด้านขวามือของบัตร เป็นถนนหมายเลขสามศูนย์สี่นะครับ ทางหลวงแผ่นดินนะครับ ถนนเส้นนี้ถ้าเราตรงไปด้านหน้านะครับ ก็จะไปที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ไปฉะเชิงเทรา ถ้าไปด้านหลังก็จะไปสี่แยกกบินบุรี แล้วก็จะไป นครราชสีมานะครับ นี่นะครับ ถนนหมายเลขสามศูนย์สี่นะครับ เป็นสาย ภาคตะวันออกนะครับ นี่เลยนะครับ ที่ดินเราจะเข้าจากถนนเส้นนี้นะครับ เข้าไปเพียงแค่เจ็ดร้อยเมตรนะครับ เนื้อที่ห้าไร่นะครับ ภาย ในเส้นทางที่เราระหว่างระหว่างที่เราจะเข้าไปเนี่ยนะครับ ก็จะมี เป็นบ้านจัดสรร นะครับ ห้องเช่าอะไรประมาณนั้นนะครับ ตรงข้ามกันไปก็จะจะเป็น สี่แยกนะครับ ตรงเนี้ยตรงข้างตลาดเมื่อกี้นะครับ แล้วก็จะ ถ้าตรงเข้าไปด้านในก็จะไป ตลาดกบินบุรีนะครับ จากตรงนี้ไปตลาดกบินบุรี ระยะทางสามกิโลนะครับ ไปตลาดกบินบุรี นี่นะครับ ถนนหมายเลขสามศูนย์สี่นะครับ แล้วเราก็จะเข้าตามถนน ทางหลวงนะครับ เข้าไปเพียงแค่ เจ็ดร้อยเมตรนะครับ จากถนนสามศูนย์สี่แล้วก็ จาก ตลาดขุนวิชัยนะครับ เข้าไปเพียงแค่เจ็ดร้อยเมตรเท่านั้น ที่ดินจะติดถนนลาดยางเส้นนี้เลยนะครับ ติดถนนลาดยาง นะครับ หน้ากว้างอยู่ที่หกสิบเมตรนะครับ พอดีบัตรได้แวะมาอีกรอบนึงนะครับ คุณพี่เขาก็เลยให้ บัตรนำ รีวิวอีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อนำเสนอให้ลูกค้าหลายๆท่านนะครับ ที่ต้องการหาที่ทำบ้านจัดสรร นะครับ ก็ สามารถแวะเวียนเข้ามาชมได้นะครับ นี่นะครับก็ตรงนี้จะเป็นด้านหลังตลาดนะครับ ก็จะมี ลานจอดรถนะครับ ค่อนข้างจะอันนั้นเลยนะครับ ตลาดตรงนี้ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ตลาดขุนวิชัยนะครับ แล้วก็ห่างสี่แยกกบินบุรีไม่ไกลด้วยนะครับ จากตรงนี้ไปสี่แยกกบินบุรีก็สามกิโล โรงพยาบาลกบินบุรีนะครับ โรงพยาบาลกบินบุรีเนี่ยจากจากที่ดินที่ต้องการจะขายเนี่ยนะครับ ประมาณกิโลครึ่งเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่า โรงพยาบาลกบินบุรีจะห่างตลาดขุนวิชัยแค่ห้าร้อยเมตร แล้วด้านตะวันตกลงไปนะครับ เลยลง กรมไฟฟ้าลงไปก็จะเป็นที่ทำการอำเภอกบินบุรีนะครับ เป็นที่ทำการอำเภอกบินบุรีแล้วก็ศาลกบินบุรีโรงพักกบินบุรีจะอยู่ด้านตะวันตกตลาดลงไป นะครับ อันนี้บัตรจะไม่ตัดเลยนะครับบัตรจะพาไปชมเลยนะครับ เพราะว่า คุณพี่เขาต้องการที่จะขายนะครับ นะครับ เรื่องราคานะครับก็ต้องมาคุยกับตัวคุณพี่อีกอีกอีกได้โดยตรงนะครับมาคุยได้โดยตรงเลยนะครับ ตอนนี้ต้องการที่จะขายด่วน เราเข้ามาจากตลาดขุนวิชัยถนนหมายเลขสามศูนย์สี่ นะครับ ถ้าเรามาจากฉะเชิงเทราเราจะวิ่งเลยหน้าตลาดไปนิดนึงนะครับแล้วเราก็ไปยูเทิร์นกลับมาเลี้ยวเข้าซอยหลังตลาดนะครับเข้ามาเจ็ดร้อยเมตรก็ เราเรายูเทิร์นกลับมาปุ๊บเราก็เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าหลังตลาดมานะครับ แล้วก็ที่ดินจะอยู่ด้านขวามือด้านหน้าตรงนี้ ระหว่างทางเข้ามานะครับก็จะมีเนี่ยเป็นบ้านจัดสรรนะครับ นี่นะครับมีหลายๆโครงการนะครับที่ ที่มาสร้างนะครับเนี่ยนะครับก็มีหลายโครงการเลยนะครับที่เขามา สร้างบ้านจัดสรรนะครับเป็น ตรงนี้เป็นทำเลทองเลยทีเดียวนะครับนี่นะครับ นะครับ นี่นะครับเป็นทำเลทองเลยนะครับตอนนี้ก็มีคน เฮียแกก็มาซื้อนะครับไว้ทำรีส่งรีสอร์ทอะไรต่างๆนะครับ นะครับ แล้วก็ที่บัตรนำเสนอวันนี้นะครับก็คือแปลงนี้เลยนะครับด้านขวามือตรงนี้ นะครับด้านขวามือตรงนี้เลย เข้าจากถนนหมายเลขสามศูนย์สี่เข้ามาเพียงแค่เจ็ดร้อยเมตร นี่นะครับ หลักเขตก็ตั้งแต่ธงแดงตรงเนี้ยนี่เลยนะครับธงแดงตรงตรงเนี้ย แล้วก็ยาวไปติดกับ เพื่อนบ้านตรงนู้นนะครับ หน้ากว้างหกสิบเมตรนะครับหน้ากว้างหกสิบเมตรนี่เลยแล้วติดถนนลาดยางเส้นนี้ นะครับ เดี๋ยวบัตรขออนุญาตจอดรถตรงนี้นะครับสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็จะพาเดินชม ด้านในนะครับ นี่นะครับคือแปลงด้านหน้าตรงนี้ นะครับบัตรไม่ได้ตัดเลยนะครับก็คืออยากจะให้ชม นะครับให้ให้ชมพื้นที่ให้ให้ ให้ชัดเจนนะครับแล้วก็จะได้รายละเอียดด้วยนะครับ เดี๋ยวบัตรพาชมด้านล่างเลยนะครับ นี่ครับบัตรลงมาแล้วนะครับด้านล่างนะครับก็คือ ตั้งแต่ธงแดงนะครับที่มองเห็นอยู่ข้างกำแพงนะครับปิวอยู่นั่นนะครับติดกับรั้วของเพื่อนเลยนะครับ แล้วก็ด้านตะวันออกไปก็จะจะมี โรงงานนะครับเป็นโรงงานครอบครัวนะครับ ก็คือแปลงที่จะขายคือแปลงนี้เลย นี่นะครับแปลงนี้นะครับที่บัตรจอดรถอยู่ตอนนี้ นะครับ ถนนเส้นนี้นะครับเป็นถนนเข้าซอยหลังตลาดนะครับการสัญจรเนี่ยรถวิ่งตลอดเลยนะครับ ตั้งแต่ธงแดงด้านฝั่งนี้นะครับแล้วก็ยาวมาอีกด้านหนึ่งตามถนนมาเนี่ยนะครับหน้ากว้างหกสิบเมตร ก็จะมาถึง ตรงนี้นะครับธงแดงตรงนี้เลยนะครับหน้ากว้างหกสิบเมตร นะครับรูปแปลงก็จะสี่เหลี่ยม ด้านท้ายกว้างอยู่สี่สิบเมตรนะครับด้านท้ายกว้างสี่สิบลึกยาวหนึ่งร้อยหกสิบเมตร นี่นะครับที่มีต้นไม้เยอะๆนี่เลย นะครับคือแปลงนี้เลยแล้วก็ภายในแปลงไม่มีหลุมไม่มีบ่อด้วย นะครับ นี่เลยนะครับเข้าจากตลาดขุนวิชัยเข้ามาเพียงแค่ เจ็ดร้อยเมตรเท่านั้น นะครับแล้วก็ห่างถนนสามศูนย์สี่ เจ็ดร้อยเมตร นี่เลยนะครับ พอดีคุณพี่แกให้มารีวิวอีกรอบหนึ่ง นะครับ ตรงนี้นะครับคุณพี่เขา ยังตั้งราคาอยู่เท่าเดิมนะครับ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท นะครับก็คือหนึ่งล้านสองแสนบาทราคานี้ มาคุยกับตัวแกได้เลยนะครับ นะครับ นี่นะครับเป็นที่ เสมอถนน นะครับเสมอถนนลาดยางด้วยนะครับแล้วก็มีต้นไม้หลายต้นอยู่ในแปลงนะครับ คุณคุณท่านใดที่มองหาที่บ้านจัดสรรทำรีสอร์ทตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ด้านตะวันออกขึ้นไปเนี่ยนะครับที่มองเห็นเนี่ยเป็นบ้านจัดสรรทั้งหมดเลย นะครับ นะครับเราก็ออกจากหน้าแปลงไปเจ็ดร้อยเมตรก็ตลาดขุนวิชัยถนนหมายเลขสามศูนย์สี่ นะครับแล้วก็ ตะวันตกตลาดลงมาก็เป็นที่ทำการอำเภอกบินทร์บุรีนะครับ ถ้าตะวันออกขึ้นไปก็เป็นโรงพยาบาลกบินทร์บุรีแล้วก็สี่แยกกบินทร์บุรี นะครับ ข้างเคียงก็เป็นเพื่อนบ้านเป็นบ้านสวนนะครับอยู่อย่างเงี้ยนี่เลยนะครับ นี่เป็นที่โคกอย่างนี้เลยนะครับคุณคุณท่านใดที่มองหาที่ก็ สามารถเอา อ่า มาวางมัดจำกับตัวคุณพี่ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ทำสัญญาไว้ ก็ได้นะครับก็วางมัดจำ นะครับวางมัดจำไว้ก่อน นี่นะครับเป็นที่โคกอย่างนี้เลย นะครับ ตรงนี้เป็นทำเลทองเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านจัดสรรนะครับขึ้นเต็มไปหมดเลย นะครับตอนนี้แล้วก็ บ้านจัดสรรเนี่ยมีคนสร้างแทบไม่ทันเลยนะครับพอสร้างแล้วก็มีคนมาจอง ทันทีเลยนะครับตรงนี้ คุณคุณท่านใดที่มองหาที่ทำ รีสอร์ททำบ้านจัดสรรนะครับหรือทำเป็น โกดังพักสินค้าก็ยังได้เลยนะครับตรงนี้ นี่นะครับที่มองเห็นเป็นที่เนินอย่างเงี้ยทั้งหมดเลย นะครับ ยาวไปติดกับแนวขอบเขตด้านหลังจะมีเสาขอบเขตเรียบร้อย นะครับแล้วก็จะมีหลัก โซนนู้นเลยนะครับธงแดงๆนะครับ ด้านท้ายนะครับกว้างอยู่ที่สี่สิบเมตรนะครับด้านท้ายแปลง นะครับแล้วก็ด้านหน้ากว้างอยู่ที่หกสิบเมตร ลึกยาวนะครับ ลึกยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเมตรนะครับหนึ่งร้อยหกสิบเมตรประมาณนั้น นะครับที่ใช้แอปลิงก์นะครับ ใช้แอปลิงก์วัดแล้วก็ตามรูปแปลงอย่างนี้เลยนะครับก็ นะครับคุณคุณท่านใดที่มองหาที่นะครับก็ลองแวะเวียนเข้ามาชมได้นะครับ รูปแปลงนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะครับรูปแปลงจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับหน้ากว้างอ่าด้านท้ายจะแคบกว่านิดนึงนะครับ ประมาณนี้เนื้อที่ห้าไร่เต็มนะครับ ตั้งอยู่ตำบลกบินบุรีนะครับอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ อยู่ห่างตัวอำเภอที่ทำการอำเภอแค่ ไม่ถึงกิโลนะครับถ้าถ้าเรา มองเนี่ยนะครับ ตัวอำเภอนะครับจะอยู่เลยห้องห้องเช่าตรงนี้ไปนะครับตรงนี้จะเป็นห้องเช่าห้องแถว นะครับเลยลงไปเนี่ยเนี่ยที่มองเห็นยอดไม้เนี่ยนะครับ โซนนั้นก็อยู่ในเขตของตัวอำเภอแล้วนะครับ นะครับทำเลตรงนี้เป็นทำเลทองเลยทีเดียวนะครับ ที่รอบข้างนะครับอยู่โซน หน้าตลาดหรือว่าอยู่โซนคนละฝั่งถนนด้านนู้นราคา อยู่ที่ไร่ละประมาณ สามสี่ ล้านเลยทีเดียวนะครับแต่ตรงนี้ราคายัง ไร่ละหนึ่งล้านสองแสนบาทเนี่ยนะครับราคานี้ยังจับจองได้เลยนะครับถือว่า นะครับ ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งแปลงที่น่าจับจองไว้นะครับเนื้อที่ห้าไร่นะครับ นี่เลยนะครับ มีขอบเขตนะครับชัดเจนนะครับมีขอบเขต หลักเขตหลักแดนเรียบร้อยนะครับ ก็ตั้งแต่ธงแดงตรงนี้นะครับที่มองเห็นนะครับมีหลักหมุดหลักอะไรเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ไปหาธงแดงนู่นนะครับแล้วก็ตัดขึ้นไปหาหน้าถนนเลย นะครับหาหน้าถนนที่บัตรขับรถมาจอดนะครับตรงนู้นเลย นะครับเราเรายืนอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ยังได้ยินเสียงรถถนนถนนใหญ่วิ่งด้วยนะครับถนนหมายเลขสามศูนย์สี่นะครับ นะครับตรงนี้เป็นทำเลทองจริงๆนะครับก็ คุณคุณท่านใดที่มองหาที่นะครับเนื้อที่ประมาณนี้ก็ลองแวะเวียนเข้ามาชมได้นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้ถ้ามาโซน ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับถ้าเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเลยก็ ระยะทางหนึ่งร้อยสี่สิบเก้ากิโลนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้ากิโลนะครับขี่รถประมาณ ชั่วโมงนิดๆนะครับหรือถ้าเราขี่ไปเรื่อยๆก็น่าจะอยู่ประมาณสักสองชั่วโมงนะครับ นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้ากิโล โซนสนามบินสุวรรณภูมินะครับถ้าจากสนามบินสุวรรณภูมินะครับ หนึ่งร้อยสามสิบกิโลเท่านั้นนะครับ นะครับก็ถือว่าไม่ไกลนะครับแต่ถ้า มาโซนชลบุรีนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดกิโลนะครับ ชลบุรีหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดกิโลแล้วก็ฉะเชิงเทราอยู่ที่แปดสิบเก้ากิโลเท่านั้นนะครับ ด้านนี้ก็จะตรงตรงตั้งแต่หน้าถนนนะครับยาวมาหาด้านท้ายเลยนะครับแล้วก็ หน้ากว้างอยู่ที่หกสิบเมตรแล้วก็ตั้งแต่ด้านเสานู้นนะครับยาวตรงมาหา เสาด้านท้ายเนี่ยนะครับก็ รูปแปลงสวยมากเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ รอบๆข้างก็จะมีห้องเช่านะครับห้องเช่าห้องแถวแล้วก็มีบ้านจัดสรร นะครับ มีบ้านจัดสรรก็ กำลังสร้างกำลังทำกันเลยนะครับก็มีคนจอง นะครับก็จะมีเป็น ซูเปอร์มาร์ทด้วยนะครับกำลังจะสร้างด้วยนะครับตอนนี้ นะครับ คุณคุณท่านใดที่ต้องการมองหาที่อยู่ในทำเลประมาณนี้ก็ลองแวะเวียนเข้ามาชมได้นะครับ ตั้งอยู่ตำบลกบินบุรีนะครับตำบลกบินบุรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ก็บัตรก็จะ รีวิวประมาณนี้นะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับมีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับให้สุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะครับแล้วก็ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับขอให้มีแต่ความสบายใจแล้วก็ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะครับคนใดที่เป็นหนี้ก็ขอให้หมดหนี้ไวๆนะครับ คนใดที่ร่ำรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ได้สู้ต่อไปกับชีวิตประจำวันแล้วแต่นะครับ บางคนก็มีปัญหาบางคนก็ไม่มีปัญหานะครับก็แล้วแต่แต่ละบุคคลนะครับก็ขอให้มีความสุขด้วยกันทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับบัตรขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชม นะครับช่องของบัตรนะครับ เรื่อยมานะครับบัตรก็ขอกราบขอบพระคุณ จากใจทุกท่านจริงๆนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดนะครับถ้าบัตรผิดพลาดประการใดพูดผิดพูดพลาดพูดพลั้งประการใดก็ อันนี้ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวเช่นกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าถูกใจก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับบัตรก็กราบขอบพระคุณ ทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีครับ